สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิม MaDee Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 605 วันนี้ก็วันที่ 16 แล้วนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าบางคนไม่ได้ดูย้อนหลังหรือไม่ได้ดูในส่วนของ live stream นะ ผมก็มาอัปเดตทีมของผมในเซิร์ฟเวอร์ 605 หน่อยแล้วกัน ถามว่าเซิร์ฟ 589 ไปไหนแล้ว ตอนนี้ขออนุญาตดองของก่อนเลยนะ รออีกประมาณต้นเดือนตุลาวันที่เจนอตเข้ามา เดี๋ยวได้เห็นน้ำตาของคนในเซิร์ฟแน่ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันก่อน ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็ดันไปเล่นไป ถ้าใครที่ได้ดูไลฟ์ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าตัวของผมประมาณไหน แต่เผื่อใครที่ไม่ได้ดู live stream นะ ตอนนี้ผมอยู่ลำดับที่ 16 ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะ วันนี้ยังไม่ได้ดันพลัง อาจจะติดสักประมาณ 12 หรือ top 10 ก็ได้ถ้าของทองดีๆหน่อย โอ้โห บอกได้เลยว่าทำไมผมถึงเกิดอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูของทองด้วยที่ผมได้มา มีอะไรบ้าง <laughs> ก็ผ่านด่านจะอยู่ 32 ตัวละครอยู่ลำดับ 21 แล้ว โอ้โห ดูดิ เข้าสุดเกิน โอ้โห <laughs> UR แน่นปัก แล้วก็กิลอันนี้กิลเป็นกิลที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะ เป็นโอโรจิ หัวหน้ากิลก็คือ MaDee นั่นเอง กิลของผมมีคนแบก ถ้าเป็นตัว buff มีอยู่แค่คนเดียวนะ ตอนนี้ก็คือซันที่เหลือเขาไปอยู่กิลลำดับที่1กันหมด แต่ผมไม่ซีเรียสนะ ไป เราไปดูในส่วนของ
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ทีมของผมดีกว่าทีมของผมจะมีในส่วนของทัตสึมากิร่าง2นะ ตัวนำทัพเลย ก็อัพไปที่4ดาวเหลือง 2ดาวม่วง อุปกรณ์ไอ้ตาเฉพาะก็อัพไป2 2 แล้วก็อุปกรณ์ก็เนี่ยสีทอง ผมบอกได้เลยผมมีอุปกรณ์สีทอง5ชิ้น แต่ใช้ได้แค่ชิ้นเดียว มีใครให้ดวงดีกว่านี้หรือเปล่า <laughs> ดูดิ ป้องกันแม่นยำ HP ป้องกัน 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 อัตราคีโจมตีป้องกัน อย่าให้ดีกว่า ถ้าให้กันอย่างนี้ แล้วก็ไล่ของเลยแล้วกัน โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตีความเร็ว แล้วก็โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีผลแม่นยำอีกหนึ่งนะ การ์ด buff ก็ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเพิ่งเวล 65 เมื่อวานนี้เอง อาจจะมีการ์ด buff แค่นี้นะ เดี๋ยวเราหาการ์ด buff สีทองก่อน ต่อไปโซนิกผมบอกได้เลยว่าได้การ์ด
この俺にでかい態度さえ取らなければ
buff MaDee อยู่นะ เป็นโจมตี
見逃してやってもよかったんだが。
buff แล้วก็ได้อัตราคีบวก damage มาอีกหนึ่ง อันนี้แอบดีอยู่ อุปกรณ์ที่ผมใส่ให้โซนิกก็จะเป็นโจมตีต้านทานความเร็ว แล้วก็โจมตีอัตรา damage โจมตี HP ก็ของใส่สลับสับเปลี่ยนกัน อาจจะไม่ได้ใส่ของความเร็วล้วนนะ เนื่องจากว่าเกลือ <laughs> เกลือนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นตรา2ดาวทั้งคู่ อยู่ที่4ดาวเหลือง2ดาวม่วงเหมือนกันครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ J n o t 4ดาวเหลือง 2ดาวม่วงเช่นเดิมครับ
今日の俺は昨日より強い。
อาวุธก็จะเป็น3ดาวเลย ถามว่าทำไมผมถึงอัพอาวุธ J n o t 3ดาว เพราะมันมีกิจกรรมให้อัพอาวุธตัวละครใดตัวละครหนึ่ง3ดาวนะ ผมก็เลยเลือกอัพ J n o t เพราะผมมีแค่อาวุธของ J n o t กับจิงโจ้จิงโจ ซึ่งการที่ผมมาอัพ J n o t มันน่าจะตอบโจทย์กว่าการที่ผมไปอัพจิงโจ้จิงโจนะ <laughs> อุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตี HP โจมตี HP 2 ช่อง แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์1ช่อง แล้วก็ความเร็ว HP นะครับ การ์ด buff ก็ยังไม่มีอะไรใส่เป็นของโจมตีอยู่นะ
今日の昨日より強い。これは我の戦闘 AI の性能テストでもある。
ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ G4 นักดาบมือหนึ่งของโลกให้ได้ ไม่ใช่ อันนั้นมันโซโล <laughs> ไม่ใช่ G4 เธอเลยร้องโอ้โห เราก็มาโมโห แต่ใจฉันก็ไม่โจล่งเฮ้ยไม่ใช่โลโซ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูโจมตีธรรมดาครับ แล้วก็โจมตี อันนี้ของม่วงผมยังไม่ได้หาอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ก็คือจะใส่เป็นเซตของที่เคยได้ก่อนหน้านี้มานานแล้ว เดี๋ยวต้องหาของสีทองมาสลับสับเปลี่ยนเอา ซึ่งถ้ามันไม่เกลือนะ ถ้ามันไม่เกลือจริงๆผมอาจจะขึ้น top 10ได้ก็ไม่แน่แหละ แต่เกลือไงเกลือไงดูของทองนี่5ชิ้นได้ใช้ชิ้นเดียวอ่ะ อันนี้ก็ตาอยู่ที่2ดาวนะ อันนี้ยังไม่ได้อัพ เพราะว่าผมจะอัพแค่3ตัวหลักๆ แล้วทำไมผมถึงอัพ G4 2ดาว เพราะว่าผมจะให้ G4 มันตีบอสแรงๆไง ให้มันเปิด stack ตีบอสไปด้วย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของปู่บอมนะ ปู่บอม G4 อยู่ที่3ดาวเหลือง1ดาวม่วงนะ ปู่บอมอยู่ที่2ดาว อัพแค่ตาเฉยๆ เพราะว่าตัวละครมันเน้นเลือด ถ้าเรายิ่งเลือดเยอะ เกราะของมันจะยิ่งหนาขึ้นนะ อันนี้ผมไม่ได้อัพเลย เดี๋ยวค่อยอัพ ถ้ามันเหลือจริงๆ เดี๋ยวผมก็จะไปไล่อัพเรื่อยๆ เพราะว่าสายดันพลังในเซิร์ฟเนี้ย ปุ๊บ อันนี้ก็ตามที่เห็นเลยครับ HP ป้องกัน HP แม่นยำ HP โจมตี HP โจมตี <laughs> ปู่บอมยังใส่ HP โจมตีอ่ะ คิดดูว่าเกลือขนาดไหน การ์ด buff ก็ยังไม่มีนะ ต่อไปจิงโจจิงโจไม่ได้อัพอะไรเลยครับ ตาก็ปกติ อาวุธก็ปกติ 3ดาวเหลืองไม่มีดาวม่วงนะ ประมาณนี้ ของยังมั่วเลยเห็นไหมไม่มีแบบของดีๆเลยอะ อยู่ด้วยความลำบากแล้วก็ตัวที่เหลือก็จะเป็นเหล่าพวกพ้องนะ
これで我々の俺は。
ตัวที่เหลือก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่า พลังผม 860,000 ตอนนี้ยังแบบเดี๋ยวตอนเย็นน่ะผมตอนเย็นผมเดินทางกลับภูเก็ตเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ stream หรืออาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะ ก็เลยอัดคลิปเป็น One Punch Man มาในวันนี้ปกติผมจะอัดคลิปเกมอื่นลงด้วยนะ story หลักๆ
趣味で
แล้วก็จะเน้นอัพเป็นสายบนไว้ก่อนนะ แล้วก็ลงมาสายล่างนิดนึง เพราะว่าไปเอาความเร็วเดี๋ยวจะเอาเจนอสไง ต้องพึ่งความเร็วหน่อย อยากได้หน้ากากหวานเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมจะสุ่มหาหน้ากากหวานเพื่อมาเป็นตัว buff ความเร็วให้ทีมฮีโร่ก็ได้ ปุ๊บ เส้นด้านบนก็ถึงประมาณนี้นะ โอเค เผื่อใครเล่นอยู่ 605 และอยากเข้ากิลด์เดียวกันกับผม ตอนนี้กิลด์ผมก็เต็มอยู่นะ แต่เดี๋ยวรอดูไล่เช็คคนอีกทีว่าใครไม่เล่นเลิกเล่นไป เดี๋ยวก็ถ้ามีที่ว่างเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ พาไปดูเลย บางคนถามว่า เอ้ยทำไมอัพพลังไวจัง โอเค เนี่ย flicker เลยครับ flicker สำคัญมาก ตอนนี้ผมยังไล่อัพไม่ครบเลย ขนาดผมไล่อัพแล้วนะ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้ อัพตัวที่ผ่านเงื่อนไขก่อนนะ แนะนำเลย อย่าไปอัพแบบสิ้นเปลืองนะ ถ้าอัพแบบสิ้นเปลืองมันจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ เนี่ยไอ้พวกนี้ที่ผ่านเงื่อนไขแบบเนี้ยควรอัพนะ เนี่ย พวกแบบเนี้ยควรอัพให้มันขึ้น3เพราะว่ามันจะได้ให้พลังเราด้วยนะ เห็นไหม ถ้ามันผ่านเงื่อนไขมันจะให้พลังเรา ถ้าไล่อัพดีๆ พลังขึ้นแป๊บเดียวหรอก นี่อันนี้ก็อัพได้เนี่ยปึ๊บขึ้นไป แค่นั้นเองไม่ยากไม่ยาก ทุกคนก็ทำได้เนี่ยเห็นไหม
あなたもは必ず消すのが我らの務め。
เดี๋ยววันนี้น่าจะดันได้เกือบ 900,000 กว่าหรือล้านหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะ โอเค อันนี้ในส่วนของดาวม่วงผมก็ฟาร์มได้แล้วนะ ผมจะฟาร์มในช่วงแรกมี2อย่างครับ ไม่ทองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตรานะ จะเป็นตาอัปเกรดก็ได้เนี่ย ไม่ทองก็ตาอัปเกรดนะ ผมแนะนำเลย ในช่วงแรกๆที่ฟาร์มนะ โอเค อันนี้เรา โอ้โห ตกลำดับมาอยู่ที่2แล้ว <laughs> เวทเฮาเราต้องขึ้นที่1ดี <laughs> ก็อันนี้เวล2ยังไม่มีเวลอีก3คอนะกำลังไล่หาอัพ อันนี้ผมก็จะอัพเป็นทีละ1ทีละ1ไปเรื่อยๆนะนี่เดี๋ยวค่อยเข้ามาอัพอีกทีแล้วกัน โอเค เพื่อนๆเลเวลอะไรกันแล้วบ้าง ถ้าถามถึงเลเวลนะ ผมเป็นสายเติมไง เติมปานกลาง ผมอาจจะวันนี้อาจจะจบที่66 67ก็เป็นไปได้ 60 น่าจะ66แหละ อาจจะถึง66ไม่น่าถึง67เพราะว่าถ้า67มันน่าจะเยอะเกินไป ถ้าเป็นสายฟรีอาจจะอยู่ประมาณสัก64 65ประมาณนั้น สายฟรีเวลช้ามากผมบอกไว้ หรือไม่ก็บางคนก็63ถ้าคนที่เวลเยอะที่สุดตอนนี้ก็เวล68นะ คนที่เติมหนักก็จะเป็นเวล68เยอะสุดละ เวล67 68ของดองตอนนี้ผมดองไว้ตัวดำ80ใบยังซื้อไม่ครบขาดอีกประมาณ10ใบนะ ตัวแดงมี31นี่ผมรอนี้เลยรอเนี่ยผมรอใช้แผ่นทักษะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ของทองก็เกลือ แล้วก็ดองไอการอัพดาวอีก28อัน ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวก็จะมาทยอยอัปเดตให้ดูนะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปในเซิร์ฟนี้บ่อย เพราะว่าปกติ stream ถ้าใครที่อยากดูอ่ะ ผมจะ stream เซิร์ฟเวอร์นี้บ่อยมากนะ ลองไปดูใน stream กันได้ ฝึกฝนก็ประมาณนี้ ทีมก็ผ่านด่านได้ด่านไอทีมต่อสู้ยัง15พลัง25แล้วก็เทคนิค19อาวุธ24อันนี้ก็ไล่อัพได้เลยครับขึ้นอยู่กับทีมเพื่อนๆเลย ยิ่งอัพเยอะยิ่งพลังเร็วเห็นไหมพลังผมขึ้นมาเยอะแล้ว ปั๊บ ยานโบลอสก็ใกล้แตกแล้วโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตีกันเร็วมาก ไอ้รอบเกริวกันซุปผมยังตีได้แค่2รอบเองอะ <laughs> ปิดบอสกันเร็วมากแบบโอ้ไม่รอกันเลย ดูดิ เศร้ามากตอนนี้แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้กะลงจริงจังอะไรอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวรอไปเป็นตัวบั๊กสักเซิร์ฟแล้วกันรอก่อนนะรอก่อน175หรออาจจะได้ของสีทองอีกทีพรุ่งนี้ อาจจะได้คือไม่ได้คาดหวังอ่ะเพราะว่าของสีทองที่ได้จากที่นี่ก็เกลือเกลือทั้งนั้นอ่ะเห็นคนอื่นเขาได้ดีไง ถ้าพูดถึงกิจกรรมนี้ ผมมาพูดในจริงๆผมพูดใน live stream ไปแล้วรอบนึงอันนี้เป็นข้อมูลจากไอซ์นะกิจกรรมนี้จริงๆเราใช้กระป๋องม่วงแค่ 1,500 กระป๋องม่วงก็ได้ของครบหมดแล้วนะตรงเนี้ยแต่ถ้าเหมือนเพื่อนๆอยากได้ของในตลาดมือสองอ่ะเราต้องใช้ประมาณขั้นต่ำ 5,000 เพชรคือได้ของดีหมดเลยนะของดีที่ผมว่าก็คือจะเป็นตราหนึ่งอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งมันเป็นที่หล่อหลอมอ่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันปั๊บอันนี้ก็ดี กุญแจก็ดีก็ประมาณ 5,000 กระป๋องม่วงถึงได้ของดีแต่ถ้าอยากเหมาเหมาเลยใช่ไหมไอ้บอกมาว่าประมาณ 10,000 กระป๋อง ประมาณ 10,000 กระป๋องแต่ถ้าคนที่แบบอยากได้ของตามที่ต้องการประมาณ 3-4 พัน 5,000 ก็เพียงพอแล้วครับก็มีเวลาให้เล่นถึงอีก7 วันนะชิวๆ กิจกรรมก็เพื่อนๆสามารถไปหาอ่านได้เลยว่ามันให้ทำอะไรบ้างเนี่ยอย่าลืมมาอ่านตรงนี้ด้วยนะเนี่ยอย่ากดเพลินเกินไป สุดขีดล่าสู้ราชาทะเลลึกเวลาเราสู้ก็เข้าไปผจญภัยแล้วก็กดตรงนี้ก็ได้ถ้าเพื่อนๆเล่นครบแล้วกดตรงนี้เลยกดที่ราชาทะเลลึกอย่างเดียวก็พอมันจะได้ผ่าน quest นะ แล้วก็ของตรงนี้เราก็มาเล่นท้าสู้ได้นะพอเราได้ไอเป็นซองจดหมายเนี่ยเราได้ครบเราก็มาปลดล็อกให้มันตีแรงขึ้นความสามารถทีมเรายิ่งดียิ่งขึ้นจะได้ตีบอสจบไวชนะในรอบเดียวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็กดรับรางวัลประมาณนี้เลย แล้วมันก็จะ request แล้วก็ให้เราปลดเพิ่มไปอีกประมาณนั้นแหละครับ สวย <laughs> อ่ะฮะ มีอะไรอีกในเวล65ตอนนี้ผมรอเวล70ละเวล65ก็ฟาร์มประมาณนี้ข้างต้น รอเจนอสได้เลยครับเซิร์ฟเวอร์นี้ไอMaDeeมันจะกลับมาเฉิดฉายอีกแน่ตอนนี้สู้ใครไม่ได้แล้วส่วนใหญ่คนในกิลผมก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปตบคนในกิลอ่ะผมชนะเกือบครึ่งผมชนะเกินครึ่งกิลอ่ะตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่คนแล้วเพราะเขาได้ลูกแก้วกันเยอะมากแต่ละคนได้ลูกแก้วโกเคสึบ้างนกบ้างอะไรบ้างโอ้โห โคตรดวงดีแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปอัพทีมก่อนแล้วเจอกันครับผมวันนี้ไม่ได้ live stream นะบ๊ายบาย เดินทางกลับบ้านก่อนจุ๊บวะ